ตอนนี้อยู่นิคม
กรุณาห้ามใช้โทรศัพท์
หนองแคเนาะครับเนาะนิคมอุตสาหกรรมหนองแค สมุทร เอ้ย สระบุรี
พบพนักงานขับรถ
อันนี้โรงงานนี่นะพี่น้องโรงงานอายิโนโมโตะ โรงงานผงชูรสโอ้ยโรงงานใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่ครับ อายิโนโมโตะนี่ใหญ่ อายิโนโมโตะนี่หลายหม่องเลยครับผมเคยไป ส่งน้ำมันก๊าซแต่ก่อนแต่10ปีที่แล้วมั้ง แต่ก่อนขับรถน้ำมัน ประมาณ10ปีหรือ10กว่าปีที่แล้ว อยู่กำแพงเพชร <coughs> อยู่กำแพงเพชรอำเภอขลุงบ่ อำเภอขลุงถ้าจำบ่ผิด โรงงานอายิโนโมโตะโรงงานผงชูรสมีแต่โรงงานใหญ่ๆพี่น้องโรงงานผงชูรส อายิโนโมโตะนี่เขานิยมกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เส้นเกาะกลางเข้ามาในนิคมนี่ ก็สิมีดอกทองอุไรพี่น้องดอกทองอุไรกำลังบานสะพรั่ง สวยงามครับ ดอกทองอุไรนี่ ดอกทองอุไรเป็นต้นบ่ใหญ่เนาะเวลาออกดอกก็สิงาม ถ้าใบหล่นเบิดบาดนี้เหลืองเต็มต้นพี่น้อง บางที มื้อนี้เป็น วันพฤหัสบดีที่ 9 เดือนมีนาคม 2566เนาะพี่น้องเนาะ อีกเดือนหนึ่ง นับถอยหลังไปก็อีกประมาณเดือนหนึ่งพอดี ถึงปีใหม่ไทยนะฮะ หรือว่าสงกรานต์นั่นแหละพี่น้อง นิคมอุตสาหกรรมหนองแคเนาะพี่น้องเนาะอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับพี่น้อง เดินทางมาจาก <coughs> ผมเดินทางมาจากสมุทรปราการเนาะก็ ระยะทางก็จะประมาณ
กรุณาห้ามใช้โทรศัพท์
ระยะทางอาจจะประมาณ60 60 40 40 129กิโลพี่น้อง จากแถวม.หัวเฉียวมาเนาะ บางนากม.18 129กิโลครับผม
กรุณามองตรงกระจก
โดยประมาณไปกลับก็258เฮ้ย แม่นไปกลับ258โอ้ยดอกทองอุไรงามอีหลีพี่น้อง งามงาม แต่ว่าเขาหั้งบ่นิยมเอาไหว้พระแค่นั้นล่ะ แต่ว่างามอยู่ถือว่างาม ดอกทองอุไรหนึ่งมันเป็นเหลืองแบบเหลืองงามดอกคูณหนึ่งนะพี่น้อง ดอกคูณเวลาออกดอกใบมันสิหล่นเบิด สิเหลืองเต็มต้นงามครับเหลืองเหลืองแบบ เหลืองทองเหลืองอร่าม เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ดอกจำปานี่ก็งามเหมือนกัน ดอกจำปาหรือว่าดอก ดอกอิหยังล่ะ ลีลาวดี เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นลีลาวดี แม่นลีลาวดีบ่ ลีลาวดี แม่นบ่พี่น้อง ดอกจำปา งามคือกัน ติ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 46 นาทีพี่น้อง บ่าย 3 46 นาที นักเรียนกำลังเลิกเรียนเนาะ บ่าย 3 46 นาที โทรศัพท์ก็บ่ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
กรุณาห้ามใช้โทรศัพท์
สิได้ซื้อใหม่แล้วครับโทรศัพท์
กรุณาห้ามใช้โทรศัพท์
โอเคครับผม
กรุณามองตรงที่
เดินทางกลับแล้วบัด โอ้ ใบไม้ก็สิหล่นแล้วเด้พี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ แถวอีสานบ้านเฮาเนาะ แถวอุบลบ้านผมก็ บางคนก็สิได้หากะปอมแล้วพี่น้อง กะปอมตำใส่กับบักม่วง แซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กะปอมเดี๋ยวนี้ก็เป็นสัตว์อนุรักษ์แล้วครับ ตำรวจจับ พวกกะปอมพวกแย้เป็นอนุรักษ์มั้งเดี๋ยวนี้ อนุรักษ์เบิดละ ทั้งกะปอมทั้งแย้ แลนหมู่นี้ เป็นสัตว์อนุรักษ์ สัตว์สงวน มีความผิดตามกฎหมายพี่น้อง ถ้าจับมา นิคมอุตสาหกรรมหนองแคนะครับพี่น้อง เห็นบ่ โอเคครับผม กลับรถก่อน